สวัสดีพี่น้องมือนี้จะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหา WhatsApp ส,ส่งข้อความเสียงบไดายเนาะเดี๋ยวเขาเข้าวอสแอปแป๊บนึง WhatsApp โอเคเห็นละเดี๋ยวลองลองส่งมึงแล้วเน,นี้ยเขากล้องผิดแป๊บนึงพี่น้องขออภัย โอเคเขาจะเห็นข okay, like ึ้นมาแบบนี้เนาะอากาศนี้เป็นน้ำมันเครื่องที่ยังบุหันได้กดอนุญาตเนาะยวเขาตั้งคาเลยโอเคเขาจะเห็นการอนุญาตพี่น้องกดเข้าไปการอนุญาตเนาะเลื่อนลงมาจะเห็นไมโครโฟนยังบุหันได้อนุญาตพี่น้องกดเข้าไปอนุญาตเลยพี่น้องแล้วก็กดกลับเนาะ โอเคเดี๋ยวเขาลองมาบันทึกเสียงเบิ่งโอเคนะตอนนี้ส่งไปได้เรียบร้อยแล้วโอเคสำหรับคนชินยังบูเนาะลองออกไปเ็ดเบิ่งเนาะเพื่อมีประโยชน์เนาะจบใจเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าบาย